เปิดปรับเปลี่ยน สามปอ
ได้หมายเลข2ครับ
เมืองสตูลก้าวหน้าต้องพัฒนา ท้องถิ่น ฝากโกดาวไว้ในหัวใจ ให้ท่านพิจารณา วันนี้พร้อมที่อาสา ครอบครัวพร้อมด้วยช่วยดู โกดาวเคยเป็นดินมาก่อน เปล่งแสงเพราะใจนักสู้
จะจำภาพนี้ไปตลอดชีวิต
เปิดปรับเปลี่ยน สามปอเพื่อวันที่ดีกว่า เมืองสตูลก้าวหน้าต้องพัฒนาท้องถิ่น ฝากโกดาวไว้ในหัวใจ ให้ท่านพิจารณา วันนี้พร้อมที่อาสา ครอบครัวพร้อมด้วยช่วยดู โกดาวเคยเป็นดินมาก่อน เปล่งแสงเพราะใจนักสู้ ทางนี้ที่ไหลย่อมรู้ หนทางสู่ความเจริญ
ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผมได้เข้ามาบริหารเทศบาลเมืองสตูลในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองสตูลผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะพัฒนาเมืองสตูลของเราให้สู่ความเจริญที่ดีกว่าในทุกๆด้าน
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ
ดูแลฉันไกลๆ
เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุ กสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวังถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็
ผลงานทั้งหมดใน9 ปีนี้ไม่ใช่ผลงานของโกดาวคนเดียว แต่เป็นผลงานของพวกเราทุกๆคน
ปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวังถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิ
ท่านนายกเทศมนตรีที่มุ่งมั่น ท่านประสิทธิ์แบ๊สกุลกล่าวขานกัน ท่านสร้างสรรค์การศึกษาพาก้าวไกล วิสัยทัศน์ชัดเจนเป็นรูปธรรม ทุกกิจกรรมนำส่งเสริมเพิ่มเติมไว้ ด้านกีฬาสามภาษาคณิตไทย อ่านออกเขียนได้มุ่งผลสัมฤทธิ์คิดพัฒนา ทุกโรงเรียนขอขอบคุณทุกผลงาน และพร้อมสานสืบต่อการศึกษา ตามแนวทางที่ท่านทุ่มเทมา มุ่งสู่ความก้าวหน้าพัฒนาต่อไป จากใจจากผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสตูลค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการกองและก็ผู้อำนวยการสถานศึกษา รวมถึงคณะครูอาจารย์ทุกๆคนทั้ง 5 โรงเรียนนะครับ
ดิฉันมาเจอท่านเนี่ยดิฉันว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่น้อยหน้าท่านนายกเร่งนะคะถ้าท่านยังอยู่ต่อไป เราคิดว่าเมืองสตูลเราเนี่ยก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกยาวๆนะคะ
ทุกคนทำงานเต็มที่นะครับ พยายาม ทำงานเต็มที่เพราะภาวะของผู้นำของนายกครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ขอบคุณมากครับ
8 ปีกว่า ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญแก่ๆที่ได้มีงานทำซึ่งและก็ดีใจอย่างหนึ่งคือคุณแจ่มศรีไม่เครียดกับท่านนายกแล้วต่อไป ท่านนายกรัก น้องแจ่มศรีรักนายกแล้ว ผมก็เหมือนกับท่านน้องแจ่มศรีแหละตอนเข้าใหม่ๆผมเครียดยิ่งกว่าน้องแจ่มศรีอีก <laughs> เพราะว่าท่านทำงานไม่เหมือนคนอื่นเขา
เลยก็ไม่ต้องเฝ้าดูอะไรมาก คอยดูชื่นชมในผลงานที่ออกมานะครับ ก็ ขอบคุณนะที่ท่านให้โอกาสได้พูดคุย คือจะพูดยาวหรือพูดสั้นไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้มันอยู่ ที่ว่าถ้าสัญญายังมีต่อกันก็อาจจะได้เจอกันแต่ถ้าหมดสัญญากันแล้ว ก็ต้องจากกันไปตามวิถีพลวัตนะครับ ตรงนี้ขอบคุณครับ
ก่อนจะจบนะครับ ผมและน้องๆกองวิชาการ เราได้ทำงานงาน VTR มาตลอดหลายชุด นะครับ และวันนี้น้องๆกองวิชาการก็ขอทำงาน VTR เป็นชุดสุดท้าย นะครับ กับตำแหน่งนายกประสิทธิ์แปะสกุลหรือโกดาว ซึ่งกองวิชาการเองน้องๆทำนะครับ ได้สร้างสรรค์ผลงานด้วยหัวใจและกลั่นกรองออกมาเป็นภาพและเสียง เพื่อนายกของเรา ต้องขอขอบคุณน้องหญิงนะครับ ที่ร่วมกันเขียนบททั้งน้ำตา ต้องขอขอบคุณน้องเกียร์นะครับ ที่เราทุ่มเทได้ถ่ายภาพออกมาดีๆ ต้องขอขอบคุณน้องออฟนะครับอดหลับอดนอนหลายคืนนะครับ วิธีกับวิทยาชุดนี้ ทำไปร้องไปด้วยอะไรที่นายกต้องอำลา แต่สิ่งสำคัญที่สุดวิทยาชุดนี้เสร็จเมื่อวานซือครับ 4:21 นาที นะครับ เพื่อให้งานสมบูรณ์เมื่อคืนเราสร้างสรรค์กันเกือบเที่ยงคืน นายกครับ VTR ชุดนี้นะครับ ท่านนายก เป็น VTR ที่นายกตั้งแต่ขึ้นเทศบาลเลยครับ แล้วก็เป็น VTR ชุดนี้ก็จะส่งนายกกลับ นะครับ ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวก็มารอรับแล้วนะครับ เราชาวเทศบาลทุกคนนะครับ ก็ขอมอบ VTR ชุดนี้ให้กับนายกครับ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ
ไม่อยากให้เล่นการเมืองเลยนะคะ แต่ว่าทำยังไงได้ในเมื่อเราอยู่เคียงข้างเขา แต่ว่าสิ่งที่จูจู้ได้ก็คือความรักความผูกพันจากพี่น้องจังหวัดสตูลทุกคนนะคะ จูจู้โกว่าโกจะอยู่แล้ว แล้วก็จู้มารับโกด้วยนะ บอกลูกๆว่ามารับโกด้วย จู้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณด้วยใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คณะสทคณะผู้บริหารพัฒนาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ผู้บริหารของเทศบาลจนกระทั่งน้องๆนะคะทีมงานเทศบาลทุกคนไม่ได้จะดูแลแต่โกดาว ดูแลมาถึงจู้แล้วก็ลูกๆของจู้ด้วยนะคะ จู้ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนพี่น้องนอกจากความรักความภักดีต่อจังหวัดสตูลและก็ทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวแม่สกุลนะคะ
ก็ได้ลากันแล้วนะครับ บอกหมู่แล้วทำงานอยู่ด้วยความรักความสามัคคีนะครับ อยากจะให้ปลัด อยากจะให้ผอ.ทุกๆคนรักลูกน้องและก็เมตตาลูกน้อง อยากจะให้ลูกน้องเกรงใจผอ.ด้วย รักผอ.ด้วยนะครับ เราจะช่วยกัน ความรักความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ จงรักกันนะครับ ผมจะดีใจ แล้วก็ทุกอย่างผมพูดอยู่เสมอนะครับว่า ผมไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้นะครับ ผมขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณผู้บริหาร ขอบคุณสมาชิก ขอบคุณปลัด ขอบคุณปลัดอ้วน ปลัดวัฒนานะครับ ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆผอ.แม้กระทั่งคนที่เกษียณไปแล้ว ขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่มาช่วยด้วยนะครับ ขอให้พวกเรารักกันช่วยกัน วันนี้ผมต้องจากพวกเราไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยัง เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราแล้วก็จะคิดถึงพวกเราอยู่ตลอดนะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข แล้วก็ลืมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ ขอบคุณจูจู้ ขอบคุณลูกๆด้วยนะครับ ที่ให้เวลาผม8 ปี 8 เดือน กับ 2 วัน ที่มาอยู่กับพวกเรานะครับ แต่วันนี้ต้องกลับไปแล้วนะครับ ก็ฝากแต่ความคิดถึงพวกเรานะครับ ขอให้พวกเรารักกันช่วยกันนะครับ ก็ผมลงไปเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ก็ยังเป็นโกดาวของพวกเรา โทรศัพท์ผมจะไม่เปลี่ยนเบอร์นะครับ แล้วก็จะใช้เบอร์เดิม มีอะไรโทรได้ทุกเมื่อนะครับ ก็ขอลาพวกเราเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับและพวกเราชาวเทศบาลเมืองสตูลนะก็ขอพูดคำว่าขอบคุณนะครับคุณดาว
สักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
กาล
คราวๆก่อนก็แล้วกันพร้อมด้วยอาหารนะครับนะเดี๋ยวกำหนดการ ว่ากันไปนะครับ
วิดีโอครับ
มีคาราโอเกะพาเพลินผมอยากให้พี่น้องชาวชุมชนได้มาร้องเพลงด้วย
มาตุกอย่างตลอดเวลามาปิดเป็นเขาอะไรก็ได้ค่ะมือ <laughs> นี่คือความประทับใจที่แท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกปฏิใจรีบแก้อยู่ตรงนั้นนะ คำว่า ไม่มีผมช่วยไม่ได้ไม่เคยออกจากปากนายกเลย
ปานกนะอย่าลืมป๊อปปี้อย่าลืมป้าตั้มบอดบาบอดทุกคนนั่นแหละมารวมได้ พูดตรงๆว่าเหมือนกับเรายังทำงานอยู่ตรงนี้เลย นะคะวันนี้มีความใจตรงนี้แต่ก็เสียดาย เสียดายมากๆบอกตรงๆ
ได้มีโอกาส เข้ามาบริหารเมืองพิมานนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็น
คนเล็กๆธรรมดาธรรมดาอยู่เจดีย์หลัง และก็ หลายๆคน คงจะรักผม ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เกิดเมื่อก่อนนะครับก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากนะครับ มีทีวีเล็กๆนะครับ แต่ผมเป็นคนโชคดีนะครับ แต่พ่อแม่ของผมก็ลำบากสอนให้ผมมีความอดไฟจุดไฟมันกาดครับสายมันกาดถ้าบ้านคนรวยๆก็จะมีไม่กี่หลังติดจด กลับได้คืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของ ถึงวิมานชิ้นปีเมืองแก้วกลับได้
ในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรา